สวัสดีครับทุกท่าน เอ็มครับ ก็วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ มาถ่ายนอกสถานที่นะครับ ก็คงไม่ได้นั่งสมาธิตอนท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงว่ากุศลเกาะยาก อกุศลเกาะง่าย เพราะว่าเราอะประมาทหรือเราชะล่าใจนั่นเองครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราเรียนการเอ่อระลึกอารมณ์ใจที่เป็นกุศลแล้วใช่ไหมครับ อารมณ์ใจที่เป็นกุศลนะครับ เราก็เราก็ไปหาตามสถานที่ต่างๆ หรือไประลึกตามที่ผมบอกทุกท่านไปในคลิปก่อนๆนะครับงั้นมันระลึกอาจจะยากทุกท่านไปฝึกแล้วมันดูน่าจะดูยากเกินไปนะผมว่า เพราะว่าเราประมาทครับ พอเรามีความสุขใช่ไหม เอาอย่างง่ายๆเลย เวลาเสาร์อาทิตย์ เวลาวันหยุดครับ อาจจะเป็นสองเสาร์อาทิตย์หรือสามวันติด วันหยุดสามวันติดของปลายสัปดาห์ สุดสัปดาห์ แป๊บๆวันจันทร์ละ แป๊บๆวันอังคารละ แป๊บๆวันทำงานละ เพราะอะไรครับ เวลามันสบายแล้วมันประมาทครับ มันประมาทแล้วมันชะล่าใจ มันไม่ได้ระลึกว่า อ๋อเนี่ย เออ เรามีความสุขอยู่นะ มันเพลิดเพลิน มันปล่อยไหลไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับเวลาเรามีความสุขเรามักจะปล่อยไหลครับ ปล่อยไหลแล้วเราไม่ เราก็เพลิน เออ เราก็พอมันไม่มีอะไรมากดดันเนี่ย ใจมันก็จะเบา แต่จริงๆแล้วมัน มันอาจจะไม่ได้เป็นกุศลนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นกุศลใจมันก็เบา ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอ้ย วันหยุดตื่นมา ตื่นสาย ไปเที่ยว อาบน้ำ ดูหนัง ฟังเพลง เที่ยวนู่น เที่ยวนี่ ขับรถไปทะลงทะเลอะไรก็ว่าไป อันนี้ครับคือเราเพลิดเพลินกับมันเกินไป แล้วเราประมาท แล้วเราชะล่าใจครับ เราไม่ได้ซึมซับ หรือเราไม่ได้เซฟข้อมูลนั้นนะเก็บไว้ หรือเราไม่ได้เข้าไปสัมผัสหรือเสวย หรือมันซึมซับมันนานๆ จนมันขึ้นใจ ขึ้นใจเรา ถูกไหมครับ ไม่ว่าเมื่อไหร่ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ตาม ปิดเทอมเดือนนึง สองเดือน แป๊บแป๊บเปิดเทอมละ ยิ่งวัยทำงานไม่ต้องห่วงครับ กดดันมา ห้าวัน เสาร์อาทิตย์ แป๊บแป๊บวันจันทร์ละ เนี่ยครับ มันประมาท มันไม่ได้ระลึกว่า เออ เวลาจิตมันไม่มีอะไรกดดัน จิตมันไม่มีความทุกข์ ไม่มีเรื่องงาน ไม่มีเรื่องเงิน ไม่มีเรื่องนู่นนี่นี่นั่นมากดดัน แล้วมันก็ปล่อยสบายๆ ทำนู่นทำนี่ กินข้าวดูหนัง ตีกอล์ฟ เอ่อ แทง แทงสนุก หรือทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่าไปดูซีรีส์ซีรีส์ มันไปสนใจแต่อย่างอื่นครับ มันไม่ได้ไปเกาะกุศล มันไม่ได้ไปเกาะกุศล มันไปสนใจแต่อะไรที่มันเป็นทางโลก เราก็เลยครับ ไม่คุ้นชินกับการเกาะกุศล หรือการระลึกกุศล อารมณ์ที่มันเป็นกุศลนะครับ เราก็เลยไม่คุ้นชิน เนี่ยครับ เขาเรียกว่าชะล่าใจหรือประมาท ทีนี้กลับกันครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งอกุศลบ้าง อกุศลเนี่ย เวลาอะไรหัวหน้าด่ามา โอ้โห มันจำแม่น ใช่ไหม ครูตี ครูว่า หัวหน้าว่า เพื่อนร่วมงานแทงหลัง อะไรเงี้ยครับ โอ้ มันจำแม่นเลย ใครมันว่าเรา ใครมันซุบซิบนินทาเรา ใครมันทำไม่ดีเรา มันจำแม่น มันรู้สึกคิดทีไรมันโมโหทุกที คิดทีไรแล้วอารมณ์มันขึ้น ไอ้เนี่ยครับ เราอะไปจำมัน เราอะไปเสพสิ่งเหล่านี้ตลอด ตลอดเวลาดีไม่ดีวันหยุดเนี่ย หลายๆคนก็ไปคิดถึงไอ้คนที่เราเกลียดขี้หน้าด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยครับ มันไปเจริญแต่อกุศล มันไปไหลไปตาม กระแสอกุศลของโลกอย่างเงี้ยครับเราอะถนัดแบบนั้นอะตกปลาก็ดีตีไก่กัดปลาหรืออะไรก็ตามครับที่พวกนี้ครับจิตมันมีพื้นฐานที่มันเป็นอกุศลอยู่แต่เราอะไม่ได้ฉุกคิดว่ามันเป็นอกุศลแล้วเราก็เจริญสิ่งเหล่านั้นไปจนเราชินมาเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบปีแปดสิบปีก็ยังแทบจะไม่ค่อยเจริญกุศลเลยด้วยซ้ำจะรับโลกอยู่แล้วอะจะลาโลกอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยเจริญกุศลเลยด้วยซ้ำฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่เข้าผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ครับเรามาฝึกเจริญกุศลให้มันได้มากกว่าอกุศลนะครับพอเข้าใจไหมครับตามทันไหมครับเพื่อนๆอะไรที่มันเป็นกุศลเช่นไหว้พระเห็นไหมว่าบางคนแก่บางท่านนะครับคนแก่บางท่านตายายบางท่านเนี่ยท่านท่านรู้ด้วยตัวเองด้วยสัญชาตญาณว่าเออชอบเข้าวัดฟังธรรมใส่บาตรทำบุญทำวัดเช้าทำวัดเย็นไปวัดเวียนเทียนนู่นนี่อะไรที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวัดครับท่านจะไปท่านจะไปเพราะว่าท่านรู้สึกว่าทางโลกอ่ะมันมีแต่มันมีแต่อะไรที่ที่มันทำให้จิตมันต่ำลงครับจิตมันตกต่ำลงมันมีแต่อะไรไม่ไม่ดีมันใจมันไม่ฟูใจมันติดลบครับการเข้าวัดการเข้าหาพระเข้าหาพระเหลืองการทำบุญอะไรพวกนี้ครับมันทำให้จิตมันฟูจิตใจมันดีขึ้นจิตใจมันเบาขึ้นท่านถึงคนคนเฒ่าคนแก่ครับท่านถึงไม่ได้ไปต้องไม่ต้องไปติดอินเทอร์เน็ตไม่ต้องไปติดซีรีส์ไม่ต้องไปนู่นนี่ท่านตื่นมาเช้าตื่นมาตื่นตีสี่ใช่ไหมคนเฒ่าคนแก่ตื่นตีสี่มาหุงข้าวทำกับข้าวไปวัดไม่ไปวัดก็รอพระใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จท่านก็บางทีอาจจะไปฟังธรรมอาจจะไปทำนู่นทำนี่อะไรของแกปลูกต้นไม้อะไรที่มันชิลๆไม่ได้แบบว่าไปเสพอะไรที่มันเป็นอกุศลเช่นพวกข่าวที่ไม่ดีต่างๆข่าวคนทะเลาะกันฆ่ากันนู่นนี่นี่นั่นนั่นนั่นไม่ได้ไปแบบไปวุ่นวายกับทางโลกมากครับท่านจะอยู่ท่านจะอยู่ของท่านตามปกติแล้วอ๋อสวดมนต์ตอนเย็นสวดมนต์นู่นนู่นนู่นนี่อาจจะมีการดูละครหลังข่าวบ้างก็แล้วแต่เป็นความบันเทิงครับแต่คนเฒ่าคนแก่ครับส่วนใหญ่นะครับที่ท่านเป็นมามาสายเนี่ยครับท่านก็จะอยู่กับบุญอยู่กับพระอยู่กับวัดซะมากกว่าเนี่ยครับที่เวลาคนเฒ่าคนแก่เอ้ยทำบุญบ้างนะลูกเข้าวัดบ้างนะลูกวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่น่าเข้านะครับอืมฉะนั้นเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะไม่ว่าจะเป็นการเอ่อไปเที่ยวทำนู่นทำนี่ก็ตามเราอ่ะเสพแต่อะไรที่มันไหลไปกับทางโลกเสพแต่อะไรที่มันเป็นอกุศลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอาจจะมีสายที่ไม่เห็นด้วยเข้ามาเถียงผมก็ได้เอ้ยดูทีวีมันอกุศลตรงไหนไปเดินเที่ยวมันอกุศลตรงไหนหนูนี่ช่างเขาครับแล้วแต่ใครอยากพูดอะไรช่างมันครับเดี๋ยวเราเรียนของเราไปเรื่อยเราจะรู้ว่าต้นตอครับมันมีอกุศลอยู่ข้างในนะครับไม่เป็นไรกลับมาเรื่องของเราครับฉะนั้นเราทำยังไงครับในเมื่อเราอ่ะไม่คุ้นเคยกับกุศลไม่คุ้นเคยกับอารมณ์กุศลไม่คุ้นเคยกับการเกาะกุศลแล้วเนี่ยเราก็จะเวลาเรามาฝึกสมาธิเราจะระลึกทางเข้าประตูทางเข้าของอารมณ์ฌานเนี่ยหรือแม้แต่ฌานสองฌานสามฌานสี่ฌานสองที่เป็นปิติฌานสามสุขฌานสี่อุเบกขาก็ตามอารมณ์เหล่านี้เป็นอารมณ์กุศลทั้งนั้นครับถ้าเราไม่ ฝึกซึมซับไม่ฝึกเสพไม่ฝึกเสวยสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยเวลาเวลาเราจะฝึกเวลาเราทำสมาธิอะครับมันก็จะยากหลับตาเนี่ยมันเป็นแค่ก้าวแรกครับการฝึกนั่งหลับตาสมถะฝึกนั่งหลับตาฝึกฌานรูปฌานเนี่ยนั่งหลับตามันเป็นแค่แค่ก้าวแรกครับก้าวจริงๆครับคือการฝึกลืมตาเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปก็ก็ไปเรียนกันนะครับโอเคเราก็ลองระลึกหรือรู้สึกตัวดูครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นกุศลหรืออกุศลอ่าถ้ามันเป็นอกุศลให้เราละไปนะครับอย่างง่ายๆง่ายง่ายๆถ้าเราคิดว่ามันอกุศลก็ละไปแต่ถ้าเราไม่รู้ก็ช่างมันแต่วันไหนครับที่เราไปแล้วเราเจอกุศลเช่นลูกสอบได้ที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยโหดีใจปลื้มปิ่มไอ้พวกเนี้ยเราซึมซับไว้บ่อยๆครับเราอย่าไปลืมเออวันหยุดสบายไม่มีเรื่องงานเข้ามากวนมีปุ๊บเนี่ยแล้วเราได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสามีภรรยาเนี่ยโอ้มันรู้สึกดีมีความสุขใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่แบบเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นก็คือเป็นอารมณ์ความสุขเป็นอารมณ์กุศลเราซึมซับไว้เยอะครับอย่าไปลืมมันครับอย่าไปลืมพอเราลืมหรือเราประมาทหรือเราชะล่าใจแบบเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเอาไม่ต้องจันทร์ถึงศุกร์หรอกครับเอาแค่จันทร์อังคารครับจันทร์อังคารครับมันจะช้ากว่าเสาร์อาทิตย์ถูกไหมครับแน่นอนเลยร้อยทั้งร้อยบอกเลยบอกเลยว่าจันทร์อังคารครับรู้สึกว่ามันช้ากว่าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันหยุดแป๊บเดียวเองไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนหยุดเลยอยากหยุดเพิ่มอีกสักหน่อยใช่ไหมครับเพราะว่าเราประมาทเราไม่สนใจเราไม่ได้เกาะมันไม่ซึมไปมันจะอยู่เฉยๆแล้วมันก็ไปอืมแล้วมันก็ไปเล่นนู่นเล่นนี่ตามภาษาไปเพลิดเพลินไปมีความสุขเหล่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะอยู่กับอกุศลเยอะให้อกุศลเนี่ยมีมาก็จริงทุกคนมีมาอยู่แล้วครับให้เราละไปเฮ้ยรู้รู้ว่ามันไม่ดีละครับรู้มันไม่ดีดีดทิ้งดีดทิ้งไม่ต้องไปสนใจครับไม่ต้องแคร์ครับพวกนี้มันมีประโยชน์กับเราสิ่งที่มีประโยชน์กับเราคืออารมณ์ที่มันเป็นกุศลอารมณ์ดีใจมีความสุขสงบเบาโล่งโปร่งสบายต่างๆปีติปิติหัวลงหัวเราะอะไรก็ตามครับที่มันมีความสุขครับให้เราซึมซับมันไว้เยอะๆนะครับให้เราฝึกให้เป็นนิสัยหรือเขาเรียกว่าเป็นนิสยะฝึกให้เป็นนิสัยครับการเจริญอารมณ์กุศลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปต่อยอดของเรื่องของการควบคุมอกุศลด้วยนะครับในในการเรียนในอนาคตคลิปต่อๆไปนู่นนะครับผมก็ลองดูนะครับเพื่อนๆไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเริ่มรู้ละเริ่มจับเริ่มมีสติมีสมาธิแล้วเราสังเกตเนี่ยเราก็จะรู้ว่าไหนเราก็ไปพอจะแยกแยะออกครับอันไหนกุศลอันไหนอกุศลนะครับแล้วเราก็เสพกุศลให้เยอะแล้วก็ละอกุศลไปนะครับเพื่อที่จะเอื้อแล้วก็เกื้อหนุนการฝึกสมาธิของเราด้วยนะครับโอเคคลิปนี้จบแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse เหมือนเดิมนะครับผมมาฝึกกันนะครับเริ่มฝึกสมาธิเริ่มจากศูนย์นะครับมาฝึกด้วยกันนะครับสงสัยคอมเมนต์ติชมอะไรก็ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนท่านใดมีคำถามสงสัยหรืออยากจะสอบถามก็นี่ครับแอด ไลน์ Official เข้ามาได้ถ้าแอดไม่ได้ก็แจ้งผมนะครับผมก็พอตั้งขึ้นมามันก็แบบเป็นง่ายๆนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ